ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ช่วงบ่ายเท่าที่เช็คข้อมูลมาแล้วตลาดลงเพราะอะไรเอ่ย
ก็ต้องบอกว่าลงเพราะข่าวลือนะฮะ แต่ว่าก็ลือกันหลายเรื่องจริงๆนะครับก็
ค่ะ ลืออะไรบ้างบอกหน่อยชี
โอ้โหบางเรื่องก็พูดไม่ได้ครับ <laughs> บางเรื่องก็พูดไม่ได้แต่
<laughs> พูดไปแล้วนะเรื่องรถถังผ่านกรุงอ่ะพูดไปเรียบร้อยแล้ว
ลือกันเยอะฮะ นะครับ เพราะว่าก็เนี่ยนะครับผมว่าคงเป็นเรื่องที่ใหญ่สุดที่ทุกคนได้ยินว่าเกี่ยวกับเรื่องทหารจะขยับมาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเผอิญว่ามันอาจจะไปสอดคล้องกับหลายๆเหตุการณ์ในบ้านเมืองพอดีก็เลยทำให้
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนกังวลไปว่ามันอาจจะมีความรุนแรงครับ
ค่ะอ๋อนั่นคือเรื่องหนึ่งภายในแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะก็เฉยๆเคยเป็นมาแล้วใช่ไหมคะ
ถ้ามองแล้วต้องบอกว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นพิเศษครับเพราะว่าหนึ่งคนอื่นก็ไม่ได้มีใครที่ดูย่ำแย่ ถึงแม้จะมีเทรนด์เงินทุนไหลออก แต่ว่าขณะเดียวกัน พอเราปรับลงมาเยอะจริงๆมันก็เริ่มมีเงินทุนส่วนหนึ่งที่ไหลกลับเข้ามาในหุ้นดีๆในตลาดบ้านเรานะครับ เพียงแต่ว่าคงจะไม่ใช่ทุกตัว นะครับ ก็เขาเริ่มรู้สึกว่าหุ้นเราน่าสนใจแล้วครับ
อืมค่ะหุ้นของเราน่าสนใจแล้วแต่ที่ที่มันตกวูบๆเมื่อเช้าไป28จุดด้วยข่าวภายในแบบที่ว่านะคะ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าหนึ่งวันนี้ด้วยความที่ ตลาดเนี่ย นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะยืนอยู่นอกตลาดกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย อันที่หนึ่งก็คือคนที่ไม่มีตังค์เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในหุ้นหมดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังงัดไม่ออกสักตัวเนี่ยก็เลยทำให้คาอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่มีเงินที่จะมาซื้อหรือทำอะไร แต่พวกที่สองเนี่ยก็คือพวกที่ มีเงินแต่ว่าตอนนี้ยืนนิ่งๆเพราะว่ากำลังงงนะครับเพราะเห็นเขาแลกหมัดกันในตลาดเยอะมากตรงนี้ก็เลยเอ๊ะงงขอหยุดดูเฉยๆก่อนเนี่ยก็ไม่เข้ามาก็เลยทำให้ว่าตลาดตอนนี้ถูกผลักดันให้ลงทุนอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มนะครับมีนักลงทุนสถาบันมีพอร์ตโบรกเกอร์ซึ่งพอไม่กี่กลุ่มที่ผลักดันตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ก่อนหน้านี้มันจะทำอะไรได้ค่อนข้างยากเพราะว่านักลงทุนอยากซื้ออยากขายเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรทีจะมีคนเกาะกันเป็นพรวนเพราะฉะนั้นมันจะทำอะไรค่อนข้างยากแต่ว่าจะเห็นว่าเวลามูลค่าการซื้อขายเยอะๆเนี่ยแนวรับแนวต้านจะทำงานค่อนข้างดีแต่ทีนี้พอจังหวะที่ทุกคนแบบเฮ้ยกลัวมองไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเอาไปยืนข้างๆเนี่ยแนวรับแนวต้านไม่ทำงานพอแนวรับแนวต้านไม่ทำงานเนี่ยก็เลยจะเห็นว่าบางทีด้วยเงินไม่เยอะนะฮะแต่ว่าสามารถพาอะไรทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยหลุดไปได้เลย2แนวรับหรือว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นทะลุไปได้เลย2แนวต้านเนี่ยจะเห็นว่าตลาดในช่วงนี้เป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงถึงแม้ว่าเม็ดเงินจะไม่ค่อยเยอะ ครับก็เป็นตลาดที่คนขาดความเชื่อมั่นมากกว่าที่จะมาจากประเด็นหรือปัจจัยอื่นครับ
อืม อ่ะถ้าในเชิงจิตวิทยาถ้าในกรณีที่คนขาดความเชื่อมั่นกลยุทธ์คืออะไรคะ
กลยุทธ์สำคัญก็คือว่าหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย แล้วการขาดความเชื่อมั่นของคนเนี่ยอาจจะเป็น opportunity ที่ดีได้สำหรับคนที่เป็นนักเก็งกำไรเพราะว่าเลนส์ของการเคลื่อนไหวช่วงนี้จะกว้างมากซึ่งกว้างพอที่จะทำให้สามารถ สามารถมา enjoy หรือสามารถมาหาจังหวะในการที่จะทำกำไรในตลาดได้ อันที่สองตัวของทางด้านในเมื่อตลาดเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างเยอะสิ่งที่เราจะต้อง take position คือเราจะต้อง take position โดยเอาอารมณ์ออกไปนะครับ ก็คือ ตอนนี้อาจจะต้องมาดูว่าเอ๊ะในจุดไหนที่หุ้นถูกนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหุ้นหลายๆตัววันนี้หลายค่อนข้างถูก อย่างเช่นกลุ่มธนาคารเนี่ยลงมาอยู่ในจุดที่downside จากนี้อาจจะมีอยู่นิดหน่อยนะครับอาจจะมี 2% 4%เนี่ยบางตัวอาจจะมีแต่ว่าต้องถือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าถ้าเงินไหลกลับเนี่ยจะเป็นเป้าหมายตัวแรกๆ เพราะว่าวันนี้ลงมาเยอะพอสมควรทำให้มีroom ในการที่จะดีดกลับหรือว่าไปอะไรเนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่รับมือความผันผวนก็คือหนึ่ง ถ้าใช้เครื่องมือทางเทคนิคเป็นอาจจะมีความได้เปรียบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ วางกลยุทธ์ได้ง่ายหน่อย กับอันที่สองก็คือ ในจุดที่เราเห็นการ move หนักๆก็จริงเนี่ยแต่ต้องมองว่าเวลาตลาดโดยไม่ได้มาจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน หรือว่าลงมาเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย แนวรับล่างๆที่สำหรับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยจะเริ่มที่เป็นแนวรับทางปัจจัยพื้นฐานจะเริ่มแน่นแล้วเราจะเห็นว่าหุ้นบางตัวพอลงมาถึง PE สัก8เท่าเนี่ยจะให้ลงต่อไปมากๆเริ่มยากแล้ว บางตัวลงมาจนปันผลประมาณ 6% 7%แล้วเนี่ยจะให้ลงต่ออีกหนักๆก็เริ่มไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ให้นักลงทุนลองไปเล็งดูว่าแนวรับทางปัจจัยพื้นฐานหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนบ้างครับ
กลยุทธ์ก็หลากหลายเนาะ ค่ะ สำหรับกลยุทธ์ทางด้านคนที่รู้เทคนิคนะคะคุณกิจพลคะในแง่ของการ
ครับ
trading นะคะควรจับจุดอะไรแบบไหนคะ
ก็ถ้ามามองวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ใช้เทคนิคก็คงจะเห็นว่า Market มันอยู่ในโซนที่เป็นneutral นะครับ เพราะว่าต้องมองว่าหนึ่งเลยเนี่ยในตลาดที่เราปรับตัวลงมาหลุด 1,440 เที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ภาพตลาดเป็น negative นะครับ แต่ทีนี้ตลาดก็เหมือนมายืน 1,400 อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามองกว้างๆเนี่ย 1,400 ถึง 1,440 ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า เป็นสนามรบที่สู้กันอยู่นะครับ ไม่ได้มีฝั่งไม่ได้เป็นบวกและไม่ได้เป็นลบนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อวานพอตลาดดีดกลับแรงๆขึ้นไปไม่ผ่าน 1,440 เนี่ย หรือว่าขณะเดียวกันจริงๆ พอไป test 1,440 เที่ยวแรกเนี่ยสำหรับคนที่ลงทุนแบบเทคนิค ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้การที่จะ take profit ออกมาก่อน หรือว่าไม่เสี่ยง bet การผ่านในครั้งแรกเนี่ย ก็เลยทำให้ลงมาประกอบกับมีเรื่องของการเมืองก็เลยลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเล็งนะสำหรับคนที่ดูทางเทคนิคเนี่ยว่าถ้าผ่าน 1,440 ภาพก็จะเป็น positive นะครับ แต่ว่า ถ้ายืนตรงแถวๆนี้ไม่อยู่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะไปเจอกันแถว 1,370 ซึ่งต้องบอกว่าในจุดตรงนั้นเนี่ย ในทาง fundamental เนี่ยมองว่าหุ้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับ
อ๋อค่ะทีนี้ขอจุดนิดนึงค่ะในส่วนของทางด้านเทคนิคเองที่มองกรอบถ้าวิ่งกันที่
ครับ
1,400 นะคะจนถึง 1,440 นะคะ
ครับ
จุดตรงนี้เองถ้านักเทคนิคเล่นคือเล่นเทรดไปเทรดมานะคะ ค่ะ
ถูกต้องครับก็คือทีนี้เนี่ยอาจจะเทรดด้วยเงินที่ยังไม่เยอะมากนะแบ่งเป็น2 ก้อนก้อนที่1 เทรดในตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถึงเวลาจังหวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
take ก็ take แต่ทีนี้สมมติว่า take position แถวๆใกล้ๆ 1,400 แล้วเกิดพลาดพลั้งนะครับ
stop
เจอลงไป 20-30 จุดเนี่ยเรายังสามารถที่จะถ้าเป็นหุ้นที่ดีต้องเรียนนะครับว่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่ที่เป็นหุ้นดีซึ่งค่อนข้างจะอยู่ใกล้แนวรับมากแล้วเนี่ยตรงนี้เราสามารถจะเอาเงินอีกก๊อกหนึ่งเนี่ยไปเวทแถวประมาณ 1,370 ได้ซึ่งเรามันจะดึงทุนเราลงได้พอสมควรนะครับก็
อ๋อค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถสู้กับภาวะผันผวนตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับต้องมองว่าเรามองว่าความผันผวนแถวนี้เป็นความผันผวนในช่วงท้ายๆนะครับที่น่าจะจบลงประมาณแถวสิงหาต้นกันยาเนี่ยแหละเพราะว่าหลายๆอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยไม่ใช่ fundamental ที่เปลี่ยนแปลงรับรู้ในราคาพอสมควรและแต่วันนี้มาจากเรื่องจิตวิทยามาจากเรื่องความไม่มั่นใจของคนครับ
ค่ะในกรณีที่เกิดขึ้น ช่วงที่นักเก็งกำไรนะคะนิดหนึ่งค่ะคุณกิตพลเพราะว่าจังหวะมันได้ดีเหลือเกินมันเหวี่ยงแรงลงแรงขึ้นแรงนะคะหุ้นกลุ่มที่นักลงทุนควรที่จะเข้าเก็งกำไรและเป็นหุ้นตัวด้วยคือตัวไหนแบบไหนตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ถ้ามามองเนี่ย ตัวของทางด้านในเชิงต้องมองว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งในเชิงของทางเทคนิคกับทางของทางด้านพื้นฐานอีกนิดหนึ่งนะว่าในตัวของทางด้านพื้นฐานเนี่ยเรามองว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยดูน่าสนใจ
พื้นฐานค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าหลายๆตัวนี่โอ้ลงมาจนกระทั่ง
แต่
PE นี่ต่ำ8 เท่านะครับแต่ว่านักลงทุนอาจจะรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะโอ้มันหนักมากเหลือเกินนะ
ขึ้นไม่ไหว ค่ะ
<laughs> ถ้าต่างชาติไม่มาก็หลายๆคนก็จะคิดว่ามันผ่านไปได้ไม่ง่ายๆนะครับแต่ว่าที่เราคิดว่าแนวพื้นฐานดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ตัวทีนี้ถามว่าถ้าเป็นในเชิงของทางด้าน เทคนิคเนี่ยตัวที่สวยหรือตัวที่มาอยู่ในกลุ่มที่เป็น ทางด้านของยังยืนภาพที่ดูดีอยู่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของพวกทางด้าน ICT นะครับที่อาจจะยังยืนแนวรับได้สวยอยู่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของกลุ่มตัวขนส่งซึ่ง
ค่ะ สื่อสาร ค่ะ
ปรับตัวลงมาจนกระทั่งอยู่แถวแนวรับหรือค่อนข้างใกล้แนวรับมากในหลายๆตัวเนี่ยก็ทำให้เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็น มีจังหวะการดีดตัวได้ค่อนข้างที่จะดีครับ
ค่ะถ้ากลุ่มสื่อสาร ICT นะคะตอนนี้ Advance ยืนอันดับหนึ่งเลยแนวรับของเขาเป็นอย่างไรคะ
ตัว Advance นะครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ายืนแนวรับที่สวยงามนะคะตอนนี้ Advance นะคะน่าสนใจหรือเปล่าคะ
ก็ สาเหตุหนึ่งที่ Advance มายืนแข็งอาจจะเป็นเพราะว่ามี
ค่ะ
ผลประกอบการนะครับในระยะสั้นจะมีผลประกอบการเพราะว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการ รายงานผลประกอบการออกมานะครับก็ตรงนี้ ต้องบอกว่าภาพ
มีเทรดอันดับหนึ่งสำหรับ Advance นะคะตอนนี้
ครับ ถ้ามาดูแล้วเนี่ยภาพของทางด้าน Advance เนี่ย นะครับก็
ลดลง 25
จะมีแนวรับอยู่ที่278 บาทนะครับก็ข้อดี278ถึง275 บาทนั้นก็จะเป็นโซนแนวรับที่น่าจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ทีนี้ข้อดีก็คือมันวางกลยุทธ์ง่ายว่าถ้าเกิดสมมุติพลาดพลั้งไปเนี่ยการจะตัดหรือการจะ นี้มันไม่ไกลมากนักนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของงบที่ออกมามีเรื่องของเงินปันผลด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งซึ่ง ดูน่าสนใจครับ
ค่ะค่ะ Advance แนวรับ 278 กับ 275 นะคะ
ใช่ครับ
แล้ว stop loss ถ้าเกิดอะไรขึ้นทิ้งไปตรงที่บริเวณไหนคะ
ครับก็ตรงแถว275เนี่ยครับเพราะว่าแนวรับที่แข็งๆของเขาจริงน่าจะอยู่แถว270นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ทิ้งไปบริเวณนั้นได้นะคะ
ครับ
ค่ะแนวต้านนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะ Advance
ตัวของทางด้าน Advance เนี่ยแนวต้าน Advance จะอยู่ที่ประมาณแถว208 287 290ตรงแถวนั้นครับ
อ๋อจะเด้งขึ้นไปใช่ไหม
ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้ก็น่าถ้าผ่านตรงนั้นไปได้ก็น่าจะหวัง ได้ดีก็น่าจะหวังได้ประมาณ5 บาท 6 บาทครับ
อ๋อก็ดีนะเด้งเด้งดีดดีด Advance เห็นตำตาอยู่เลยเนาะ
ครับ
อืมค่ะแล้วคุณกิตพลจะแนะนำหุ้นตัวไหนในกลุ่ม ICT นอกจากคำถามที่ถามไปเมื่อสักครู่ค่ะ
ถ้านอก ICT แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องมองเป็น step อย่างเงี้ยนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วหุ้นในกลุ่ม ICT ตัวหนึ่งเลยที่ เราค่อนข้างชอบในเชิงของการเก็งกำไรก็คือ
ค่ะ
ถ้า ICT ถ้าตัวใหญ่เมื่อกี้เป็น Advance ไปแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าตัวเล็กที่เราชอบเนี่ยในเชิงเก็งกำไรจะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือมีตัว
ค่ะ
Jasmine กับตัว True Vision กับตัว True นะครับตัว Jasmine เนี่ยจะเป็นตัว Jasmine จะเป็นตัวที่ในเชิง Fundamental เราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่10บาทก็เป็นหุ้นที่ตัวของกำไรเนี่ยก็โตต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสั้นๆมันอาจจะไม่ได้มีข่าวดีอะไรเป็นพิเศษหรือว่าไม่ได้มีสตอรี่อะไรมา drive ราคาหุ้นมากมายนักนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะลองดูไว้ได้เพราะว่าต้องมองว่า ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เวลาเล่นแล้วมันก็มีความปลอดภัยคือบางช่วงมันจะ move ค่อนข้างหนักแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพอ move ระดับหนึ่งมันก็จะตั้งหลักได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งเล่นแล้วเนี่ยวางกลยุทธ์หรือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่สมมติว่าถ้าเป็นคนที่เรียกว่าหัวใจรักความเสี่ยงนะครับก็อาจจะไปดูตัวของทางด้าน True Vision
เดี๋ยวขอราคาแจ๊สนิดนิดหนึ่งค่ะราคารับ
แล้วไปดู ตัวแจ๊สนะครับ
ต้านค่ะ stop loss ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ ตัวของทางด้านแจ๊สนี่ ครับ
ค่ะ just 8บาท 10นะฮะก็วอลุ่มดีเหมือนกันนะฮะ
โอเคครับ โอเคครับ ก็แจ๊สนี่แนวรับอยู่ที่7บาท80ครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่8บาท30นะครับ ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้แล้วก็ลุ้นว่า น่าจะได้มีโอกาสที่จะไป test แถวประมาณตรง8บาท40ครับ
ถ้าถอยแล้วคะ
ถ้าถอยก็เราแถวตรงที่หลุด7บาท80ไปแนวครับ ได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อก็กว้างๆไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวจัด
ครับ
True แล้วคะ
ถ้ามาดู True ตัวของด้าน True เนี่ยก็ต้องมองว่าจริงๆแล้ว True เนี่ยพอยิ่งเข้าสู่ครึ่งปีหลังเนี่ย story เขาจะค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าตัวของทางด้าน True เองมี story ในเรื่องของการออกกอง Infrastructure Fund ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไปชัดให้เห็นก็คือในช่วงประมาณอีกไม่กี่เดือนจากนี้ฮะที่เราน่าจะเห็น
ค่ะ
story ของการออก Infrastructure Fund แล้วนะครับ ถ้าออกมาได้เนี่ยมันอาจจะทำให้มีการ
ค่ะ
improve valuation หุ้น True ไปพอสมควรเลย เพราะว่าตัวของเงินสดที่ได้จากการออกกองทุนนี้จะลดภาระหนี้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วขณะเดียวกันการไปเช่า asset จากกองนี้จะทำให้ True มีค่าเช่าที่ต่ำกว่าการปรับค่าเสื่อมราคาในปัจจุบันนะครับ ก็ตรงนี้ True ราคาหุ้น True เนี่ย จะอยู่ที่จะมีต้องบอกว่าราคาหุ้น True เนี่ยแนวที่ จะอยู่ที่ตรงแถวๆนี้เลยครับ7 บาท70
7บาท
7 บาท70
70
7บาท80 แถวๆนี้ครับ
75 อ๋อฮะฮะฮะ
ฮะแล้วก็ จุด stop loss จะอยู่ที่7บาท30ครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ต้องถือว่า มีแรงเหวี่ยงที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ถ้ามอง story นี่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาตลาดดีเนี่ยจะเห็นว่าช่วงแรกๆที่ดี มันจะไปดีหุ้นหลักๆก่อน
ค่ะ
หุ้นที่อยู่ในโทนของการเก็งกำไรมันจะดีเวลาลอกที่สองเพราะว่า
อืม
ถ้า flow ที่ lead มาเนี่ยบางทีคนที่ lead มาโดยฝรั่งหรือสถาบัน ก็จะซัดหุ้นที่เป็นหัวโจกในแต่ละ sector ก่อนนะครับในที่หุ้นที่เป็นหุ้นรองมาหุ้นเก็งกำไรเนี่ยจะมาใน
ค่ะ
step ที่สอง
ค่ะอยากได้หุ้นตัวนี้นะคะปตทค่ะเพราะเห็นมันแข็งเหลือเกินนะคะพอมีราคาแนะนำนักลงทุนช่วงท้ายตลาดแบบนี้ไหมคะ
นะครับ ครับ ตัวปตท
ค่ะ
ครับปตทนี่ก็ ต้องถือว่ายืนแถวนี้แข็งมากเลยเพราะว่าต้องบอกว่าหลายรอบที่ผ่านมาแล้วนี่ก็มักจะอยู่เนี่ยความเสี่ยงลงมาแถว330ถึง320แถวนี้แล้วก็จะยืนแล้วก็มักจะตีกลับเนี่ยก็จะเป็นสวิงไปสวิงมาอยู่แถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในตัวของปตทเองเนี่ย ตัวของทางด้านแนวต้านจะอยู่ที่ 34 บาทครับ
ก็เมื่อเช้าไป 335เนาะ
ครับ ใช่เมื่อเช้า ใช่ครับเมื่อเช้านี่
แล้วเมื่อกี้ลง
ตอนเปิดเลย
ค่ะใช่โอเพนเลย
ใช่ครับเมื่อกี้ลงไปต่ำสุดแถวประมาณ 326 26 ได้ฮะ
26 ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ราคาปตท.ถ้าเข้าลงทุนนี้เข้าบริเวณไหนคะ
ครับ ปตท.นี่แถว330
น่าจะได้เนาะ
ถ้า330น่าจะพอได้ครับก็คือตัวปตท.นี้จริงๆสำหรับหลายคนนี่ก็อาจจะเล่นเป็นในกรอบประมาณสัก10 ถึง 15 บาทนะครับก็
เออใช่ใช่เล่นตัวนี้ทั้งปี
กลายเป็นว่า เพราะว่าหลายคนก็รู้สึกว่าคือเล่นพอเล่นรอบใหญ่ๆไม่ไปสักทีทุกคนก็เลย
เล่นสั้น
เบื่อมันนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเล่นสั้นนะครับแต่ว่า
<laughs> ก็ได้กินนะเล่นสั้นอ่ะมันขึ้นได้ลง
จริงเล่นสั้นก็ข้อดีก็คือว่าจริงๆต้องบอกว่าแนว320
ใช่
บาทสำหรับ valuation ของปตท.ซึ่งเป็นหุ้น PE ประมาณ8เท่า8เท่ากว่านี้มันถือว่าค่อนข้างแพงค่อนข้างต้องบอกว่าไม่แพง
อืม
ต้องบอกว่าไม่แพงหรือถูกเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าวันนี้ได้โดนไปหลาย story ก็เลยทำให้ตัวราคาหุ้นไปไหนไกลๆไม่ได้ก็เนี่ยฮะ320 บาทค่อนข้าง strong มากเป็นหุ้นที่พลาดแล้วหลายๆคนบางทีรอหน่อยหรือว่าลงมาถูกๆ320ซื้อถัวสุดท้ายก็แก้หลุดออกมาได้
มันยังไม่มีเลยหุ้นปตท.ตอนนี้ฮะ
ครับ
ก็ทยอยได้นะฮะ
ก็ทยอยได้ครับ
แข็งเป๊กเลยนะลงไปตลาดลงไปเกือบ30จุดปตท.ยืนอยู่กับที่เลยนะฮะคุณผู้ชม
ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆตลาดเที่ยวนี้เนี่ย หุ้นที่ไม่ได้ปรับตัวขึ้นในช่วงมากในช่วงที่ผ่านมาก็เลยแข็งเพราะว่าทุกคนมีทุนอยู่ในระดับที่ไม่ได้ต่างกันมาก
จ้ะ ค่ะ ได้ใช้งานเยอะเลย <laughs> ขอบคุณมากนะคุณกิตพลขอบคุณนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ถามคุณกิตพลรายละเอียด
โอเคครับ